สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มางานเนาะงานศพ เห็นปลาเมาอีกแล้วพออีกแล้ว นี่แนวกินพี่น้อง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาช้วยงานพี่น้อง
สวยงามพี่ เด็ดผักค่ะ
งานเฮือนดีในหมู่บ้านเฮานี่แหละ
แต๊กแต๊กมาสร้างเฮ้ย
งานเฮือนดีอันลูกชายป้าทองพี่น้องลูกชายป้าทองเด้อ
ไปได้ได้ล่างพักไปเลยหนึ่ง มาลวก ใส่ผักถ้าก็ได้
เขาเตรียม เพลงพี่น้อง
เท มาดิ
นี่
มาเฮ้ยสร้าง
ทอดทอดทอด ทอดปลานิล ทอดเอาพี่น้อง
ล่างมาลวก
โอ้ยจะมาเหมิดแท้วะพูน่ะ เนาะ มันกระถอนแสงแดดพี่น้อง คนก็ลายพอสมควรพี่น้องแย่ไม่ไง ห่อนเหือแตกเหือแตนอันแบกคั่วก็ได้พี่น้องเอ้ย รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งให้เห็น
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
รีวิว
ดังๆ
ข้างใน <laughs> ว่าดังๆว่า ว้ายบ้ามามานี่แม่สิถ่ายมัน เบิ้งยืนมาตามกดนี่แม่ ล้างถ้วยทางนี้
สบายดีพี่น้องล้างผัก
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
คนคนงามหันหลังใส่ล้างถ้วยมันว่า
ที่ไล่คือป่าสร้างนี่ก็ให้ล้างผัก
<laughs> คนกีฬาละล้างพักคนงามละล้างถ้วยว่าสัน
งานล้างถ้วย
ผักกาดส้มเนาะนี่
ผักกาดเป็นธรรมดาได้ป่าสร้างมันสร้างมันที่สุดมันซ่อมป่าสร้างพี่น้องเฮ็ดยังมันก็ซ่อม
เฮ็ดหยังก็มีแต่ส้มบ่
ซ่อมตลอดเลย
สมสื่ออะไรเนาะสื่อสื่อเพิ่นสื่อส้มเฮ้ย เฮ้อ เด็ดผักเด็ดผัก รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ผู้บ่าวจานปลาเหมา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวกินข้าว
ไปไหมเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ กินส้มตำอีก
กินกับตำหมาก
ตาแซ่บพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
จิตจัด
หลายอย่าง
ไปก่อกองพื้นเพิ่นเนาะไปก่อกองพื้นเพิ่นแล้วก็หิวเข่ามากกระซัน
อืมหิวข้าวแห้งกันวะ
เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันกระจับ
ป้าดอันอีหยังแนวกินหาหมูได้เนาะอันน่ะขัวหมู
อบหมูอันนี้หัวหมูอันนี้
หัวหมู
สีมือปลาเมา
สีมือปลาเหมาแซ่บบ่
แซ่บ
อู้แดงจึงคือ
จนลบบอกหู
จะลบออกหูว่าสันเฮ็ด
ปวดโคุย
รีวิวให้พี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง คนกะลายพอสมควร
ด้วยแต่ปลาขาวปลาหน้าเด้อ
โอ้แล้วก็จะมาเนี่ยชอบเลย
อิหยังวะก้อยปลาบ่นี่ ก้อยก้อยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยมาหลดจากมือมันแสงตอบแสงแดด ใส่น้ำปลาแดกอีก ขาดบ่ได้คือปลาแดกเลยพี่น้องเอ้ย ของแสบของนัวเลยนี่ อืม ซีมอีกแล้วซีมปลาแดก <laughs> เป็นอะไรเค็มเหรอ ปลาแดกกระแสบ
มือมือหัว
เอาใหม่บ่
โอ้ยมือเขานี่เลยสิแสบ
ก็แน่
บ่แสบบ่สาบเลย
คือว่าคือ
นี่มันสด
ฉันถือแต่เก่าเพราะอะไรนะ เขาบริท่ามจะว่าฉันจะอยู่ใส่บ้าน
หลายคนหลายเห็ดพี่น้อง ผู้หนึ่งเห็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งเห็ดแนวหนึ่งรวมด้วยช่วยกันครับ <laughs> ผู้ทอดปลาก็มีขัวเขาก็มี
ขายเงาเดียวจะหน่อย
สวยแล้วแล้วนี่นะ
ไป
แล้วแล้วนี่นะ
พี่นางพี่นาง
เออเขาสิซีมเด้อ
ไปหมออันนั้นแน่หมอเตอร์นั่นบ่หมอเจ็ด
ขอสิซีมเด้อขอสิซีม
เออมันบ่มีไพ่
บ่อยากสม เจ้าทันขันดีเว้ย
เรียบร้อยเลยนะ
มันคือโคมบางนาวใช่ไหม โคมบางนาว มา
แก้ได้วะ
ไปขีดไว้ในเตาเขาน่ะ
นี่อันนี้ขัวเขาตกแตกพี่น้องเอาไปหว่านไปตามบาซ่าอะไรเนาะ เบ้อเบิ้งพอได้ขัวงามนะเขาเจ้าว่าอัน บุญมีเด้
อยากแหละ
เออ ขัวแนวนั่นบ่ เฮากะสิขัวก็ เจ้าว่างามบ่จัก กินแล้วก็คาแก้วเนาะ ขัวค่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จึกจาก
งามบ่
โอ้ยบ่ปันไดซะเฮาบ่แตก
กำลังกำลัง
ยาย
กำลังสิได้ที่
เอาหมูมามาให้ รสดีก็เบิดแล้ว หมูออกมามา
คนกัน โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ที่ลมเย็นเย็นมา
ทางนี้ป้าดชอบมาเผาที่เผาใหญ่แท้
แมนนางเผาพัดลม
นางเผาพัดลม พัดลมเนี้ยคือบ่เห็นมูลเห็นมูลอีหยัง
เย็นสบาย
เออ
แก่เสือใส่
พัดลมกับบ่มุนเนาะป้าติ๊บเขา กระติบเขาพี่น้องติ๊บเขายาก
เก็บเขาห้องสิไฟไปหาเห็ดขัว
หน่วย กินจักมื้ออยากสิเบิดขออนุญาตไปบ่ได้อยู่ พี่น้องติ๊บเขาก็ใหญ่พอสมควรพี่น้อง ข้างในกับพี่น้อง
นี่ก็มีนะในหนังก็ยังอยู่ ฮะยังอยู่
สีโจกขาวบ่นี่นะ
รอดบ่
นี่บ่บ่งสบายนอน
ไปสิ
อืมจ้า
ดังๆแนะ
สบายดีพี่น้อง
ชัดเจนหรือยัง
ชัดเจนแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง
แม่หนูนาโจกขาวพี่น้องไอ้ปักใหญ่ๆนะนี่
จับสองหาเสือหกตัว
เจ้าหายยังหาเสือเรื่อง
สามคน
สามคน
แต่กระติบเขาเป่านะคะยังยังเหลือถึงแหละ ยกจังหน่อยค่ะจะไฟนะคะเห็ด
ไอ้พวกออก กิโลลูกกิโล สาวนา สาวนาโอ้เขาแห้งเลย
คือค่ะ
เอาไปดาดกัน
เราได้กันตกใจไปเลยไม่ได้ตั้งใจ
เขาแห้ง เขาเป็นแห้งเลย
มาแม่
กระดากัน
ต้น
ส้ม ส้ม
ต้นสี่จอกผมมาเขาก๊อกน้ำเนาะผู้ลังคนก็ได้
ใช่
ผู้พี่ไอ้ไปเห็ดขากสี่จอกอาซัมมีสกอนว่าพ่อแหละเพราะว่า
เห็นทรงผมไหมนะ
เออเห็ดทรงผมหายพี่ไอ้ไปถ่ายเอาบาทนี่พี่ไอ้ไปไปถ่ายเอาถ่ายเอาไปจากพี่ไอ้ถ่ายมึงอัดจอกไว้อย่าอัดพี่ไอ้
ตัวนี้มันเขาเย็น
ยกเตรียมไว้พี่น้องเดี๋ยวแขกมาย่อเขาเพศเนาะ
จิบทัน
ท่าน
โอ้ยแข็งมากจริงไม่โจ๊กจริงเลยเขาบอกเขาห่อน
เขาผ่านโจ๊ก
หนึ่งตั้งแต่ดึกๆตั้งแต่ที่สองหัวยังห่อนเก่า
เพราะว่าติ๊บขาวมันนาดี
เดี๋ยวเอาใส่ลายไปนั่นลูก
กินโบเวิร์ด
น้อยเดียวแน่มึงเนี่ยหมูนะ
อ้าวคืออะไรแท้โอ้ย
บ่เบิ่งหมูเลยสัญญาณบ่อีบคนกิโล
คนกิโลวะ คนละยานบุอิ่มข้าเจ้ามากินนะข้าเจ้า
มันกินเรือแล้วมันเป็นกะหล่อนขอนแก่นอันบ่อิ่มแล้วก็เอา
ลาย
ลายกับเรือก็ดีกว่าบ่พ่อ เนาะ
ไหว
เออ
กัน
บ่เขาอีกแน่เพราะว่า
เห็ดดีๆแน่เธอ
เป็นอย่างแบบหนาอยู่เนาะ
นี่น้อย
ไม่ค่ะบ่พ่อคันว่าบ่พ่อแหละนี่ มันเรืออยู่ดอกบ่พ่อน่ะมันโง่มาน่ะเนาะหัก หักบัดผู้อิ่มก็อิ่มผู้บ่อิ่มเพิ่นแล้วบัดเว้า
ผู้ลังคนก็หิวแห้งทั้งจกทั้งกิน
ใครวะ
คนบางคน
มันติดมือเห็นจังไดจ้ะ
เล่มเล่มเล่มพี่น้องเล่มมือเล่มมือ
โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ปิดทิ่มให้เล่ม
ก็เลยเล่ม
เอาแล้วมีแต่ลูกลูกเต็มมืออันนี้
มีโบราณไว้
ฮะ
สับกับตัวมา
ฮะ
แทะเขาอ่ะ
บ่พ่อแล้วถึงเลย
จากไหนจากนาที
สอง
บ่เฮิงน่ะหังกระซอง
โอ้ยมีแต่เฮงแล้วมันบ่ถามสิ
ตอนนี้ก็คือคืนพี่น้องกำลังย่อเขาพี่น้องย่อเขา ย่อเขาแขกเนาะ ที่มาร่วมในงานพี่น้องเลย ชีมัดมือ กินยังกันนะสาวกันเพิ่นยื้อยังไม่ได้ไปบวช อ่าบัดนี้ก็สมมาพอควรแล้วพี่น้องผู้ค้าเองก็จะได้ปิดคลิปไว้สำนี้สบายดี พี่น้องผู้ใดเข้ามาหามาชมก็ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หนูนาแหน่เด้อพี่น้องสบายดี